ความหวังก็คือเรื่องของวัคซีนต้านโควิด -19 นะครับอย่างที่รายงานไปว่าล็อตแรกเนี่ยน่าจะมาถึงไทย 10 โมงเช้าวันที่ 24 กุมภาพันธ์นี้แล้ว แต่ก็มีความกังวลใจนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราต้องได้รับวัคซีนล่ะมันจะมีผลกระทบต่อสุขภาพเราหรือเปล่า ด้วยความที่มันเป็นเรื่องใหม่
อืม
คนก็มีคำถามนะเมื่อมีคำถามก็มีคำตอบนะครับคุณหมอยงก็มาตอบให้แล้วนะครับว่าสบายใจได้นะเขาก็ยกสถิติขึ้นมาว่าในการฉีดในต่างประเทศเนี่ยผลข้างเคียงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็น้อยนะมาฟังกันหน่อยครับศาสตราจารย์นายแพทย์ยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้โพสต์ข้อความผ่านทาง
ค่ะ อืม
Facebook ของท่านนะครับบอกว่าโควิด -19 อาการไม่พึงประสงค์อาการแทรกซ้อนของวัคซีนสาเหตุที่คนไม่กล้าฉีดวัคซีนกล้ากลัวกลัวเพราะอาการแทรกซ้อนของวัคซีนจากการศึกษาในสหรัฐหลังให้วัคซีนไปแล้ว 1 เดือนวัคซีนที่ใช้จะเป็นของไฟเซอร์และโมเดอร์นาฉีดวัคซีนไปแล้ว 13 ล้าน7แสนโดสพบอาการแพ้รุนแรง 4.5 คนใน 1 ล้านโดสนะครับและไม่มีผู้เสียชีวิตจากอาการแพ้เลยคุณหมอว่าแบบนี้ คุณหมอก็เขียนอธิบายต่อนะครับบอกว่าโดยหลักการของวัคซีน mRNA เนี่ยเป็นวัคซีนใหม่ก็มีการติดตามอาการไม่พึงประสงค์เป็นจำนวนมากและขณะนี้วัคซีนในกลุ่มนี้มีการฉีดมากที่สุดวัคซีนไวรัสเวกเตอร์เช่น AstraZeneca ในการศึกษาระยะที่ 3 จะเห็นว่าอาการข้างเคียงไม่ว่าเฉพาะที่หรือว่าตามระบบของร่างกายเนี่ยพบน้อยกว่ามากส่วนวัคซีนเชื้อตายแล้วของซิโนแวคซิโนฟาร์มของจีนเนี่ยนะครับโดยหลักการก็คือทำเหมือนวัคซีนอีกหลายชนิดในอดีตเช่นวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าวัคซีนโปลิโอวัคซีนตับอักเสบเอด้วยกระบวนการดังกล่าวอาการข้างเคียงก็น้อยนะครับนี่อันนี้ต้องจับตามองเพราะว่านี่คือวัคซีนที่เราสั่งเข้ามาในประเทศไทยล็อตแรกแล้วคุณหมอก็บอกแล้วว่าอาการข้างเคียงมันน้อยมากนะครับสำหรับคนที่กลัวอาการข้างเคียงของวัคซีนซิโนแวคที่กำลังจะเข้ามาฉีดในประเทศไทยก็ขอให้สบายใจได้ท่านว่าแบบนี้ดังนั้นขอรณรงค์ฉีดวัคซีนให้กับประชากรไทยที่มีภูมิต้านทานกันมากๆให้เรานั้นพ้นวิกฤตหรือฉีดวัคซีนเพื่อชาติและขอให้ทุกคนทุกภาคส่วนพยายามนำเข้าวัคซีนให้ได้มากที่สุดและเร็วที่สุดเพื่อให้ภาวะต่างๆกลับคืนมาได้โดยเร็วนั่นเองครับ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 นะครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับเรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบและถ้าท่านไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆก็ติดตามกันได้ที่ Facebook TNN Live หรือติดตามช่องทางอื่นๆได้สะดวกง่ายดายแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้นะครับ